ปตท.จำกัดมหาชน ปตท.คุณปิงครับก่อนอื่น
ครับ
งบไตรมาส 3 ปตท.ดีเกินคาดหรือแค่ตามความคาดหมายครับคุณปิง
ครับก็ปตท.เนี่ยงบออกมา 31,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่า in line กับที่เราและตลาดคาดนะครับงบเนี่ยถือเป็นระดับที่ใช้ได้เลยนะครับกำไรออกมาเนี่ย 31,000 ก็คือโต 56% Q on Q แล้วก็โตราวๆสัก 253% YOY นะครับถือว่าเติบโตดีทั้ง Q ทั้ง Year แหละนะครับ ถ้าเกิดเราดู Q on Q แล้วกันนะครับที่ดีเนี่ยถ้าเกิดไปดูไส้ในนะครับก็จะดีจากบริษัทลูกเป็นหลักนะครับเช่นธุรกิจ ตัวของโรงกลั่นเนี่ยไทยออยล์อย่างเงี้ยดีนะครับคือดีคือฟื้นแรงนะครับ PTTGC เนี่ยก็เติบโต Q on Q IRPC ก็เติบโต Q on Q เช่นกันเพราะว่า ขาธุรกิจโรงกลั่นดีแล้วก็มี stock gain เยอะนะครับ OR เล่าไปแล้วนะครับก็กำไรดีเพราะ stock gain เยอะนะครับ GPSC ก็งบดีนะครับเพราะว่าเรื่องของต้นทุน เชื้อเพลิงลงนะครับขณะที่ธุรกิจ ตัวแก๊สกับธุรกิจ trading ที่ปตท.ทำเองเนี่ย Q3 ถือว่า ประคองตัว Q on Q นะครับเพราะว่าปริมาณขายแก๊สเนี่ย ลดลงจากไตรมาส2นะครับเพราะว่า ไตรมาส2เนี่ยเป็นหน้าร้อนคนก็จะมีการใช้ไฟเยอะเพราะฉะนั้น Q3 เนี่ย demand แก๊สจากภาคการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็เลยเบาลงตามฤดูกาลนะครับประกอบกับ การผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนคือน้ำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ demand แก๊สก็เลยน้อยลงมานะครับ อันนี้คือภาพ quarter 3ส่วนภาพ quarter 4เนี่ยผมมองกำไรชะลอตัว Q on Q นะครับก็โดยหลักเนี่ยก็ชะลอจากลูกกันแหละนะครับทั้งธุรกิจ โรงกลั่นนะที่ Q4 ก็จะชะลอลงแล้วนะครับไฟฟ้าชะลอลงปั๊มน้ำมันชะลอลงเช่นกันแต่ว่าธุรกิจที่ปตท.ดำเนินงานเองธุรกิจแก๊สเนี่ยผมว่าน่าจะประคองตัวได้ดีกว่าของลูกใน quarter 4นะครับเพราะว่า ตัวของ ราคาขายเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากการปรับ จาก lag time คือไตรมาส3เนี่ยราคาขายยังไม่ได้ขึ้นเยอะเพราะว่าเขามี lag time ในการปรับนะครับก็จะมาเห็นประโยชน์ชัดๆเนี่ยในช่วง quarter 4นะครับก็สำหรับปตท.เนี่ยผมมองว่า ราคาตรงนี้คือถ้าเกิดดูในแง่ valuation ราคาไม่ได้แพงนะครับแล้วก็เขาให้ dividend yield ค่อนข้างสูงประมาณ 6% นะครับประกอบกับธุรกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างมั่นคงนะมีแบบครบวงจรเลยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำก็ทำให้ผลประกอบการเนี่ยมีเสถียรภาพ นะครับก็ตัวนี้เนี่ยเรา ให้คำแนะนำเป็นการ trading นะครับราคาเหมาะสมอยู่ที่ 36.50 บาท นะครับแต่ว่าสั้นๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ การจัดตั้ง กองทุนอย่าง ESG นะครับตัวนี้ปตท.เนี่ยก็เป็นแคนดิเดตในการได้อานิสงส์บวกด้วยนะครับเพราะว่าตัวเซ็ตเนี่ยเขามีการจัดอันดับนะครับตัวของ ESG rating เนี่ยปตท.ก็ได้ระดับ Triple A นะครับก็คือสูงสุดแหละนะครับก็มีโอกาสได้อานิสงส์บวกจากการจัดตั้งพวกกองทุน ESG ขึ้นมาครับ
ครับ ปีหน้าปตท.ดีไหมครับ คุณปิงครับ
ครับ คือถ้าเกิดเรื่องของการเติบโตเนี่ยปตท.อาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่โตเยอะหวือหวาอะไรนะครับก็ปีหน้าเนี่ยเราคาดโตประมาณสัก 10% นะครับปีนี้มองกำไรประมาณแสนล้านปีหน้าก็ประมาณสัก110,000นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าหุ้นเขาเนี่ยจุดเด่นนะคือความมั่นคงนะแล้วก็ dividend สูงปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ
ครับ มองปตท.เป็น growth stock หรือเป็น dividend stock ครับ คุณปิงครับ
จริงๆผม ถ้าเกิดในแง่ของการลงทุนผมอาจจะมองเป็นปันผลละกันเพราะถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยการเติบโตอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ
ครับ มองเป็นปันผลนะครับ มองปตท.เป็นหุ้นปันผลคาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้กับปีหน้าสักเท่าไหร่ครับ ปตท.เนี่ยครับคุณปิง
ครับก็ dividend เนี่ยปีนี้เราคาดถ้าเป็นบาทต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่บาท90นะครับปีหน้าเนี่ยก็แถวๆสัก2บาทนะครับราคาตรงนี้ก็ yield เนี่ยแถวๆสัก5ปลายๆ นะครับถึง 6% ครับ
นะปันผลใกล้ๆ 6% นะครับสำหรับปตท.หลักทรัพย์หยวนต้าแนะนำแค่เก็งกำไรปตท.ให้เป้าปีหน้า 36.50 บาท แก็บบางมากเหลือแค่
ครับ
2 บาทเองนะคุณปิงนะ
ครับ
<laughs> แก็บเหลือ 2 บาทเองนะครับ
ครับ
อย่าไปหวังเรื่องแคปเกนนะแต่ถือเนี่ย นะถ้าจะลุ้นไปลุ้นในฐานะหุ้นปันผลน่าจะสบายใจกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับสำหรับปตท.ครับคุณปิง
ครับครับใช่ครับ
นะครับปตท.เหมาะไหม สำหรับท่านนักลงทุนรุ่นใหญ่ ซึ่งรับความผันผวนได้ต่ำแล้วก็อยากมีหุ้นเอาไว้อุ่นใจเพื่อรับ Passive Income หรือรับเงินปันผลเย็นๆเนี่ยปตท.ใช่ไหมใช่สเปคไหมครับคุณปิงครับ
ครับก็ผมว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เน้นรับปันผลนะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องการหุ้นหวือหวามากเป็นสายถือเนี่ยก็ดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าราคาหุ้นตรงนี้ก็ ไม่ได้แพงแหละในแง่ของ valuation นะครับตรงนี้ก็ P book ราวๆสักแถวๆ 0.9 เท่านะครับก็ถือว่ามี discount จากค่าเฉลี่ยเนี่ยพอสมควรนะครับเข้าใจว่า ราวๆสัก แถวๆเกือบ2 SD เหมือนกันนะครับก็ถือว่าไม่แพงครับ
ครับ เอาละครับ นี่คือปตท.นะครับ แนะนำแค่เก็งกำไรนะ เป้าปีหน้า 36.50 บาทนะครับ และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับ มีทั้งหมด 3 แบบ สนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับ มีทั้งสิ้น 3 แบบ นี่คือแบบที่ 1 สุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืน มีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่ 2 ครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่ 2 MP สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับ นกกระเรียนคู่ สัญลักษณ์แห่งรักแท้เป็นความรักความผูกพันเพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำงานราบรื่นเป็นไปด้วยดี และส่งเสริมนะการเรียน นะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่ 2 MP สุขใจนะครับ แบบที่ 3 ครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่ 3 MP สุขทรัพย์ นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับ เป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ MP สุขทรัพย์ปลาคราฟ8ตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุน ด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกัน 8 ตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบที่ 3 ถ้าชอบทั้ง 3 แบบ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วก็ชอบทั้ง 3 แบบเชิญครับ นี่เป็นเซตเลยสั่งครบเซต สุขกายสุขใจสุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียง 699 สินค้าพร้อมส่งสั่งได้แล้ววันนี้เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซต3ใบ3แบบราคาพิเศษ 699 พร้อมรับถุงพรความสุข 1 ใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเองคนในครอบครัวคนรอบข้างที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ